จากปรัชญาแห่งการเป็นทันตแพทย์เพื่อประชาชน ก่อเกิดปณิธานที่มุ่งพัฒนาผลผลิตชั้นเลิศในระดับสากล คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะเป็นองค์กรชั้นนำที่ดำเนินการด้านการศึกษา วิจัย วิชาการ และวิชาชีพทางทันตแพทยศาสตร์ ภายใต้การบริหารที่ได้มาตรฐานสากล ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 2511 คณะทันตแพทยศาสตร์พญาไทได้ก่อตั้งขึ้น ภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานนามเปลี่ยนชื่อเป็น มหาวิทยาลัยมหิดล และในปีพุทธศักราช 2517 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงงานด้านการศึกษาและงานด้านวิชาการ ซึ่งเป็นหนึ่งในวิสัยทัศน์ที่สำคัญ โดยมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ได้มาตรฐาน ตั้งแต่หลักสูตรก่อนปริญญา ปริญญาตรี โท เอก หลากหลายสาขา ทั้งไทยและนานาชาติ มีการพัฒนาด้าน Digital Education และบทเรียน e-learning จนหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิต ได้รับการรับรองมาตรฐาน AUNQA เป็นหลักสูตรแรกของประเทศ มีศูนย์ปฏิบัติการ Simulation ที่ใช้เทคโนโลยีจำลองสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย เพื่อการฝึกปฏิบัติทางทันตกรรมที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ด้านการบริการวิชาการ มีการจัดประชุมบรรยายทั้งในห้องบรรยาย และในรูปแบบออนไลน์ ให้แก่ทันตแพทย์ทั่วไปอยู่เสมอ รวมถึงการจัดอบรมฝึกปฏิบัติแก่บุคลากรทางทันตกรรม นอกจากนี้ มีการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศทางการให้บริการทางทันตกรรม และ digital healthcare ที่ครบวงจร ภายใต้การกำกับดูแลของโรงพยาบาลทันตกรรม คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตพญาไท ที่ได้มาตรฐาน Hospital Accreditation ขั้น 2 อาทิเช่น ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เพื่อการบริการรักษาทางทันตกรรมแก่ผู้สูงอายุทั้งในประเทศและต่างประเทศ ศูนย์ทันตกรรมดิจิทัลที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เพื่อให้การวินิจฉัยและรักษาที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ศูนย์ไมโครสโคปทางทันตกรรมมหิดล ที่ใช้เครื่องมืออันทันสมัยในการให้การรักษาโรคของเนื้อเยื่อในคลองรากฟัน และโรคของเนื้อเยื่อรอบรากฟัน อีกทั้งยังมีศูนย์ความเป็นเลิศด้านความผิดปกติของกะโหลกศีรษะ ขากรรไกรและใบหน้า และศูนย์ความเป็นเลิศในการรักษาโรคหยุดหายใจขณะนอนหลับ ด้านการบริการคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มีการให้บริการด้านทันตกรรมที่ครบครันแก่ประชาชนทั่วไป มีการจัดตั้งโรงพยาบาลทันตกรรมมหาจักรีสิรินธรวิทยาเขตศาลายา จังหวัดนครปฐม เพื่อให้บริการแก่ประชาชนเพิ่มเติม พร้อมกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีในการรักษาต่างๆ ควบคู่กัน ในด้านงานวิจัย คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล มุ่งเน้นงานวิจัยและนวัตกรรมทางทันตกรรมที่มีคุณภาพ และสามารถนำไปต่อยอดร่วมกับภาครัฐและเอกชน ในรูปแบบของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ในการรักษาสุขภาพช่องปากของประชาชน มีผลงานทางวิชาการและงานวิจัยที่มีคุณภาพมากกว่า 100 เรื่องต่อปี ได้รับรางวัลระดับชาติ และนานาชาติจำนวนมากอย่างต่อเนื่อง มีเครือข่ายความร่วมมือด้านงานวิจัยกับสถาบันการศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า 30 แห่ง ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศูนย์การศึกษาและวิจัยด้านสุขภาพช่องปาก ซึ่งรับรองโดยองค์การอนามัยโลก และเป็นผู้จัดตั้ง International Dental Collaboration of the Mekong River Region เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการของทันตแพทย์ร่วมกัน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ อีกทั้งยังมีศูนย์วิจัย MU NCKU Joint Research Center เพื่อตอบสนองการวิจัยเชิงทดลองทางคลินิก แลกเปลี่ยนความรู้และวิชาการในเชิงลึกระหว่างไต้หวันและไทยอีกด้วย คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการช่วยเหลือสังคม จึงได้ออกให้บริการทางทันตกรรมเคลื่อนที่ และให้การอบรมด้านสุขอนามัยช่องปากแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ให้จัดตั้งศูนย์ทันตกรรมพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ทางทันตแพทยศาสตร์แห่งแรกในเอเชีย ที่เน้นสร้างประสบการณ์ใหม่ในการชมพิพิธภัณฑ์ โดยผ่านการนำเสนอด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างเพลิดเพลิน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ทรงพระราชทานนาม สิรินธรทันตพิพิธ
คณะทันตแพทยศาสตร์มหิดลมีความมุ่งมั่นสูงสุดนะครับเพื่อเป็นองค์กรชั้นนำระดับประเทศระดับโลกในการผลิตบุคลากรทางทันตกรรม ผลงานวิจัยและก็วิชาการเพื่อได้มาตรฐานสากล สิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้เกิดการต่อยอดทั้งการเรียนรู้ และก็นวัตกรรมต่างๆ เพื่อประโยชน์ต่อสังคมของเรานะครับ เรามีการพัฒนาบุคลากรทุกภาคส่วนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อการรักษาประชาชนที่มีประสิทธิผล และก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา สร้างความเป็นอัตลักษณ์ที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่นำไปสู่การเป็นองค์กรที่เป็นเลิศของทันตกรรมต่อไปนะครับ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศทั้งด้านการศึกษา ด้านวิจัยและวิชาการ พร้อมไปกับการช่วยเหลือสังคม เราพร้อมที่จะพัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของประเทศและประชาคมโลก ภายใต้การบริหารที่ยั่งยืนและก้าวหน้า เพื่อก้าวเป็นองค์กรชั้นนำของประเทศสู่ระดับสากล คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล